นี่นะครับงานซ่อมกล่องปั๊มน้ำนะครับ ลูกค้าส่งมาตัวนี้คาปาระเบิดนี่เห็นไหม คาปาระเบิดเถิดเทิงนะครับ อ่าพอคาปาระเบิดไอ้น้ำของคาปาเนี่ยมันกระจายเต็มบอร์ดไปหมดเลยเหนียวเนอะหนะไปหมดนะครับเหม็นด้วยนะครับก่อนซ่อมก็เลยต้องมาทำการนี่ นะครับล้างซะก่อนนะครับ ไอ้น้ำยาที่ใช้เนี่ยเป็นน้ำยาทำความสะอาดเครื่องครัวคราบมันอะไรพวกนี้ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะ เราก็จะฉีดล้างแบบนี้ ไปให้ทั่วเลย นะครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับหลายคนสงสัยว่าโดนน้ำมันไม่เป็นอะไรหรอนะครับมันไม่เป็นไรนะถ้าเราไม่ได้ป้อนไฟให้มันนะครับเราฉีดล้างทำความสะอาดล้างน้ำแล้วก็ตากให้แห้งสนิทให้สนิทเลยแห้งสนิทเลยนะครับค่อยเอาไปใช้งานก็ใช้งานต่อได้เหมือนกันนะครับนี่อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่รู้สึกว่าจะล้างคราบมันได้ดี นะครับนี่นะ อ่าที่จริงมันมีน้ำยาโดยตรงของมันนะครับแต่ราคาจะสูงหน่อยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องขัดก็ได้นี่ ปล่อยไว้สักแป๊บก็ฉีดน้ำล้างออก นะครับ นี่ ทีนี้ฉีดน้ำฉีดน้ำยังไงฉีดน้ำจริงๆนะครับนะ ก็ฉีดน้ำแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตล้างตรงนี้ด้วย โอเค โอเคทีนี้นะครับอ่าผมก็จะเอาไปทำการเป่านะครับใช้ลมเป่าให้มันอ่าหมาดๆนะครับแล้วก็มาตากแดดไว้พอแห้งสนิทก็เอาไปทำการตรวจซ่อมตามปกติได้เลยนะครับ